เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีภารกิจหลักในการพัฒนาเมืองให้ครอบคลุมทุกด้านทุกมิติริเริ่มโครงการใหม่และสานต่อโครงการเดิมที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน ส่งเสริมสุขภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ดูแลสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งจัดหาบริการสาธารณะที่ได้มาตรฐานและมีคุณภาพ ตอบโจทย์ทุกความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งดำเนินการภายใต้แผนยุทธศาสตร์และการพัฒนา 5 ด้านประกอบด้วย 1. ด้านโครงสร้างพื้นฐานและการผังเมือง 2. ด้านสังคม คุณภาพชีวิต ภูมิปัญญา ความมั่นคง และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน 3. ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 4. ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว 5. ด้านการบริหารและการมีส่วนร่วมของประชาชน นอกจากนี้ยังได้พัฒนาบุคลากรและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยยึดถือประโยชน์สูงสุดของประชาชนเป็นที่ตั้ง พร้อมทั้งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์และพัฒนาเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายให้เป็นเมืองน่าอยู่ของประชาชนตลอดไปเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายให้ความสำคัญกับอุบัติเหตุและการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ซึ่งส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน จึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉิน EMS ขึ้น โดยบูรณาการร่วมกับกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย และสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน ให้การดูแลช่วยเหลือประชาชนที่มีภาวะเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุฉุกเฉิน ครอบคลุมพื้นที่ของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายทั้ง 5 ตำบล เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น และบริการส่งต่อไปยังสถานพยาบาลที่มีศักยภาพได้ทันท่วงทีอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์ปฏิบัติการ EMS มีเจ้าหน้าที่ควบคุมและดูแลการปฏิบัติงานที่ผ่านการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยรถพยาบาลฉุกเฉินและอุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นครบครันตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งผ่านการตรวจสอบและรับรองจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ นอกจากนี้เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายยังได้ดำเนินการให้ผู้ขับขี่รถทุกชนิดของสำนักสาธารณสุขต้องเป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของเจ้าหน้าที่พนักงานขับรถทุกคนก่อนปฏิบัติหน้าที่ทุกวันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยขั้นต้นและส่งเสริมให้เป็นองค์กรต้นแบบในการป้องกันระมัดระวังภัยจากการขับขี่บนท้องถนนอีกด้วย ปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายยังขาดความรู้ความเข้าใจในการดูแลสัตว์เลี้ยงและละเลยไม่นำสัตว์เลี้ยงเหล่านั้นไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือทำหมัน นอกจากนี้ยังมีการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงที่ไม่พึงประสงค์ตามที่สาธารณะต่างๆทำให้ปริมาณสัตว์จรจัดเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นภาระของสังคมและอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่สัตว์และสัตว์สู่คนที่ร้ายแรงได้ เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายโดยสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้เปิดให้บริการคลินิกรักษาสัตว์เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายขึ้นเพื่อให้การรักษาพยาบาลตรวจสุขภาพฉีดวัคซีนต่างๆและวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าตลอดจนทำหมันให้แก่สุนัขและแมวในเขตพื้นที่ของเทศบาลซึ่งเป็นการควบคุมจำนวนและลดการแพร่กระจายของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนส่งเสริมให้เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเป็นพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในอนาคตต่อไป ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมปัจจุบันประชากรผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายมีอัตราการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วถือเป็นการจัดสวัสดิการสังคมอีกรูปแบบหนึ่งในการให้บริการชุมชนและเปิดโอกาสให้แกนนำผู้สูงอายุอาสาสมัครชุมชนองค์กรเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุโดยมีเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายให้การส่งเสริมและสนับสนุนเพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีสถานที่รวมกลุ่มในการจัดกิจกรรมและบริการที่ครอบคลุมทุกมิติด้านสาธารณสุขสังคมจิตใจและเศรษฐกิจพร้อมทั้งยกระดับการจัดบริการและสวัสดิการทางสังคมในการคุ้มครองส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุแบบครบวงจรสามารถตอบสนองปัญหาและความต้องการของผู้สูงอายุและชุมชนได้อย่างแท้จริง เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายให้ความสำคัญด้านการศึกษาระดับท้องถิ่น โดยจัดตั้งโรงเรียนสิริเบญญาลัยขึ้น เป็นสถานศึกษาในสังกัดของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน อีกทั้งยังมุ่งมั่นขับเคลื่อนให้เกิดการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่มาตรฐานการเรียนรู้อันมีลักษณะอันพึงประสงค์ มีความรู้พื้นฐาน คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข ซึ่งเป็นเป้าหมายที่กำหนดไว้ร่วมกัน นอกจากนั้นยังได้ปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นสมาชิกที่ดีของชุมชน มีความรักความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตน โดยดำเนินการให้ฝ่ายต่างๆ อาทิโรงเรียน ผู้ปกครอง ปราชญ์ท้องถิ่น หรือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนา เพื่อให้ได้แนวคิดและมุมมองที่หลากหลาย ครอบคลุมเรื่องสำคัญที่ผู้เรียนในท้องถิ่นควรเรียนรู้ และมีความสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอย่างแท้จริง ความเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม นำมาซึ่งปัญหาของเมืองที่มีความสลับซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น นี่จึงเป็นความท้าทายของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย ในการจัดการปัญหาต่างๆ บนพื้นฐานของความรู้ วิชาการ และประสบการณ์ ผสานกับการทำงานเพื่อบ้านเมืองด้วยหัวใจและเต็มกำลังความสามารถ ให้สมกับการเป็นหน่วยงานของภาครัฐที่ทำงานใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด